เป็นวิวให้คนมาถีบจักรยานออกกำลังกายนะคะ ตรงนี้วิวสวยมากๆ นี่นะคะ ก็เป็นเขตอยู่ตรงวังน้ำเขียวนะคะ วังน้ำเขียวนี่มีที่สวยๆเยอะแยะไปหมดเลยนะคะ นี่เขาก็ อันนี้เขาทำทางให้คนเดินออกกำลังกายกับปั่นจักรยานวิ่งออกกำลังกายนะคะ นี่ ก็จะมีเป็นพวกรีสอร์ทเป็นอะไรรอบๆนี่นะคะ ก็จะมี ถ้าว่าหน้าหนาวเขาก็จะพากันมากางเต็นท์อยู่ตรงนี้กางเต็นท์ฟรีนะคะ ถ้าเรามีเต็นท์มาเอง นี่เนาะ ก็จะมีแหล่งท่องเที่ยวเป็นร้านอาหารเป็นอะไรอยู่ติดถนนเลยเราสามารถเดินมาเที่ยวได้เลยนะคะ ตรงนี้ จอดรถมีที่จอดรถแล้วเราก็เดินมาถ่ายรูปโอ้ยสวยมาก ยิ่งพระอาทิตย์ตกดินนะคะ ยิ่งสวยแต่อันนี้มันยังสูงอยู่เนาะเรามาก่อนเวลานะคะ อันนี้ ผ่านมาก็เลยแวะมาให้เพื่อนๆได้ชมสวยมาก ดูนะคะ มีแต่น้ำนะคะ ตรงนี้ ดูวิวนะคะ มีแต่น้ำ แล้วก็จะมีวิวเขาเห็นไหมคะ วิวเขาวิวน้ำแล้วก็เป็นตรงข้ามนี่เป็นรีสอร์ทหมดเลยนะคะ เป็นพวกที่พัก คนมาเที่ยว นี่ โอเค ไปก่อนนะคะ นี่นะคะก็เป็นวิวสวยๆ ก็เป็นมาจากน้ำเขื่อนนะคะ นี่เนาะ ก็จะมีสะพานแบบนี้นะคะ แล้วก็วิวแบบนี้ ให้เราชมนะคะ ตอนนี้พระอาทิตย์ตกดินสวยมากๆ แต่น้ำลงเยอะมากเลยนะคะ นี่